น้องหน่อยน้องอายุสิบแปดเดินเดินค่ะ
เราจะต้อง
มึงอารมณ์น้องเขาเดินดีๆจ้ารุ่นเดียวกับพี่เลยจ้ายี่สิบเก้า
มันจะต้องมีข่าวทุกรอบจริงนะ
ยี่สิบเก้าน้องสิบแปดน้องสิบเก้า
ขยับเข้ามาหน่อย
กันตีนอ้วน
ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงภาพมาแล้วภาพมาแล้ว
ร้องไห้ทำไมอ่ะพี่เอ็มร้องไห้ทำไมอะคะ
เอ็มร้องไห้
เอาร้องแล้วเหรอ
พี่เอ็มร้องไห้ทำไมคะ
ร้องเลย ร้องเริ่มเลย
ร้อง
เปิดเลย
อย่าบิวดิ
ร้องเหรอ
<coughs> ไม่ตลกอะนะจริงจังเลย
อ่า
เอ็มอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะดราม่าใด
เอาเรื่องเลยเหรอ
เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย
ก็โอเคแล้วค่ะโอเคขึ้นแล้ว เพราะว่าจะมีการคุยกันแล้วค่ะ
อืม อืมอย่างจริงๆก่อนหน้านี้เองก็คือแบบบอกมาบอกว่านี่คือแบบที่มันแบบกระทบที่สุดเลยเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงเราเลยแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีใครชอบโดนด่าหรอก จริงมันไม่มีใครชอบโดนด่าอยู่แล้วอยู่แล้วยิ่งเราเราตอบโต้ไม่ได้ด้วย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำด้วยอะไรเงี้ยมันก็สะเทือนนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ๆพี่ตั๊กแตนก็โทรมาขอโทษแล้ว
เออ
ใช่ค่ะโทรมาขอโทษแล้ว
วันนั้นเราว่าไงตกใจไหมคะว่าเขาโทรมาอะไร
คือวันนั้นโทรมาตอนเช้าโทรหาผู้จัดการก่อนอะไรเงี้ยแล้วเอ็มยังไม่ตื่นแล้วช่วงประมาณบ่ายๆมันก็เลยแบบได้โทรกลับไปอะไรเงี้ยก็เออได้คุยกับเขาอะ
เราได้พูดอะไรกับกับพี่ไปบ้างคะพี่
อืม
ก็โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ก็คือเขาขอโทษแล้วอะให้เราแบบว่าไม่
เออ
no อย่างงี้ก็ไม่ใช่เรื่องอะก็เออเขาขอบคุณแล้วก็ถือว่าเขาก็โทรมาแสดงความเสียใจกับเราแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม เออ
ไม่ได้โกรธค่ะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแค่งงเฉยๆเพราะว่ามันเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้
อืม
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความรู้สึกเขายังเหมือนเดิมไหมครับ
ของเขาเหรอคะ
กับเขายังเหมือนเดิมไหมความรู้สึกเป็นแฟนคลับได้เหมือนเดิมไหมหรือ
เรากับเขายังจะร้องเพลงเขาได้เหมือนเดิมไหมหรือ
อ๋อกับพี่แตนอ๋อค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เออเออแสดงว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรติดใจกับกับทางนี้
ไม่มีอะไรติดใจเพราะว่าขอโทษแล้วก็จบเพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จ้าเป็นไงบ้างคะกำลังใจดีไหมเอ่ยจ้า
โอ้โหคุยกันทุกวันยิ่งกว่า ยิ่งกว่าผัวอีกมั้งค่ะตอนเนี้ยโทรทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วนางบรรเทาบ้างไหมคะแบบคลายความเศร้าบ้างยัง
คือตอนแรกที่พอมันมีปัญหาเราเราคุยกันแค่สองคนอะว่าแบบเฮ้ยเราจะยังไงต่อดีเธอจะยังไงคุยกันไปคุยกันมาจนทุกวันนี้ก็ยังคุยอยู่ก็เอ็มว่าทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
จะมีโอกาสได้เจอกันสามคนแบบว่าเคลียร์แบบเปิดใจเคลียร์กันแบบว่าเป็นทางการไหมอะคะ
ไม่ไม่มีค่ะเพราะว่า
เอ็ม
มัน <laughs> มันไม่มีเพราะมันไม่ได้ตรงสายกันอะแล้วเอ็มเอ็มเอ็มก็ไม่เคยเจอกับพี่ด้วยแล้วหลังจากนี้ถ้าแบบมีได้ร่วมงานกันไหมก็ไม่รู้ไปร่วมร้องเพลงอะไรอะครับ
อ่าอ่า
อืม
เป็นไปได้ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะเอาแล้วแต่เจ้าภาพเลยค่ะถ้าจ้างได้หมดเลยค่ะ
อืมอย่างในมุมเราเองถ้าถ้ามีโอกาสได้ปะกันจริงๆจะเดินเข้าไปทักเขาไหม
ถ้ามาเจอซึ่งซึ่งนั้นก็ก็ต้องคุยอะค่ะแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าเดินมาอ้าวพี่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยก็ก็ก็เดี๋ยว
อืม เออ
ค่ะแต่ถ้าสมมติเขาอยู่ในห้องแล้วเดินขึ้นไปแบบ
ขอประตูหน่อยเออ
ก็ก็ก็อันนั้นก็คงจะแบบเกินเกินไปหน่อย
ยศยศ
เออ
<laughs> ใช่
ปะล่ะอ่าเอ็มเอ็ม
เออ
ฮะ
ยังไหว้กัน
เจอผู้ใหญ่ต้องไหว้อยู่แล้วค่ะเจอผู้ใหญ่ต้องไหว้อยู่แล้ว
อ่า
จริงๆเอ็มมองดราม่านี้ยังไงบ้างว่ามันหนักที่สุดในชีวิตไหมหรือว่ายังไง
ดราม่าหนักที่สุดในชีวิต ไม่อยากเจอดราม่าแล้วเอาจริงเอ็มเอ็มพูดเลยแบบขอบคุณทุกคนที่ให้สนใจมากๆเอ็มก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันจบไปนานแล้วพอเราออกเรื่องนี้อีกอ่ะเอ็มหาแสงอีกแล้ว
อืม
เขาจบแล้วอย่างเงี้ยเอ็มก็เอ็มโดนด่าขึ้นทั้งร่องเลยทั้งทั้งที่ที่ถามว่าเอ็มรู้สึกไงคือเอ็มงงจริงค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังงงอยู่เดี๋ยว
อืม อืม อืม
วันนี้ข่าวออกใช่ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนด่าอีกแล้ว
ไม่เพราะหลายคนตกใจว่าเราร้องไห้หนักจนแบบว่าลุกลามไปถึงย่าเราก็
อืม
ค่ะ
เสียใจด้วยทำไมมัน
มัน
กระเทือนใจขนาดนั้น
มันมันสะเทือนใจนะพี่อยู่ดีย่าเราต้องมาโดนด่าเราย่าเราเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะหมายถึงไม่ได้เกี่ยวกับตัวพี่เขานะหมายถึงว่า
คอมเมนต์
ชาวเน็ตใช่ด่าด่าแบบพอเขาด่าเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งพอเรื่อง ทุกอย่างปกติเขาก็ไม่มาขอโทษหนูไง
อืม
ทุกคนก็ปกติแล้วก็เดินด่าเดินหน้าด่าคนอื่นต่ออย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราหรือเปล่า
อืม อืมอืมจริงอย่างอย่างในมุมคนที่แบบด่าแรงๆมากอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแบบ ดำเนินอะไรกับเขาไหมคะกับคนที่แบบ เอะอะด่าเอะอะด่าเรา
เขาห้ามพูดว่าฟ้อง
ต้องพูดว่า
ไม่ทำค่ะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวรับรับดูว่าเป็นยังไง
อ่า ก็เดี๋ยวว่ากัน
แสดงว่าเราก็มีติดใจในบางคอมเมนต์
<laughs> มีค่ะมีอยู่แล้ว
อืม
มีเข้ารอบเยอะไหมครับ
เข้ารอบเยอะค่ะ
เออ
อ๋อกำลัง
อ่า
จริงๆต่างจากนี้ไปจะแจ้งให้เขาทราบไหมว่าถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็
ไม่เราเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมีห้ามแตะหรือมีห้ามติอะไรเราแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันดูหน้างานเรารู้สึกไม่ชอบอย่างเงี้ยเราคุยกันได้
อืม
ค่ะ
แต่แบบว่าเอ็มทำน้ำหกด่าว่าพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องไงเราก็เลยแบบอ่าค่ะ
เออ
ค่ะแต่สิ่งหนึ่งเองก็คืออยากจะแบบว่าให้ทุกคนแบบ
จบอืม ผ่านผ่าน
เขาเรียกอะไรไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ใช่ไม่อยากให้เอ็มเอาไม่ไม่ไม่อยากให้ให้ให้ก็เข้าใจว่าว่าว่าสนใจแต่ว่าไม่อยากให้ ให้พูดถึงเรื่องนี้แล้วดีกว่าให้แบบเป็นเรื่องต่ออื่นๆไปเพราะเดี๋ยวมันจะไม่จบเพราะว่า
อ่า
บางคำพูดอาจจะจับมาเป็นประเด็นอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะไม่งั้นเปลี่ยนเรื่องเลยก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง
พี่บัวผันทั้งสอง
อ่ะรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าทำเป็นเอ็มทำอะไรก็ผิด คนด่าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เขามันก็ต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบ
อืม
ค่ะอ่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
อ่ะมาเรื่องโบผัน
บัวผันค่ะ
อ่ะยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์เราว่า
ที่กลายเป็น
เป็นชั้นแน่
เป็นฉันแน่นอน
ต้องเขาแน่ๆแหละบอใบไม้
อันนี้อยากจะพูดอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะก็เหมือนที่เขาสัมภาษณ์เลย
อันนั้นก็คือเหตุการณ์จริงๆ เราได้พูด สิ่งนั้นเพื่อจะแขวะเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้แขวะนะพี่หนูพูดใน YouTube เลย
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้บอกชื่อ
อืม
ไม่งั้นเอ็มเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังได้ไหมในสิ่งมุมมองเราเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ฟังแค่ตอนจบแต่ยังไม่ฟังตอนเริ่มว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ฟังฟังฟังแล้วเข้าใจใช่ไหมคะ <laughs> โอเค คือวันนั้นเอ็มไปเล่นงานวันนั้นเอ็มไปนอร์เวย์ก็ไปร้องเพลงเอ็มไม่รู้ว่าเหตุเกิดจากอะไร เราต้องว่ากันตามตามหน้างานถูกไหมพี่เราไม่ได้แบบว่าต้องแบบ ไปสืบสวนก่อนน่ะแต่ณตอนนั้นน่ะวันนั้นจะได้คิวโชว์ทั้งหมดคนละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืม
เอ็มร้องได้ประมาณ เอ็มต้องขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องตามหาแชทเพราะว่าเจ้าภาพเขาเป็นคนบอกเราเองเขาก็เลยบอกเราว่าให้เราขึ้นขึ้นสามทุ่มครึ่งเอ็มร้องไปประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีอะไรประมาณนี้แหละเจ้าภาพก็เดินมาหาเอ็มแล้วก็บอกว่าเอ็มลงก่อน
อา
เอ็มลงก่อนมีพี่ขอขึ้นหนูก็ฮะคือการไปเล่นต่างประเทศเราไม่ได้ไปกับวงดนตรีเราไปกับ Data Data หมายถึงทำอันนี้ไปเราไม่สามารถตัดสคริปต์ได้
อืมอืม
ใช่มันมันเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็เลยตัดชึบแล้วก็โอเคขอบคุณค่ะเจอกันใหม่เดี๋ยวพบกับพี่บัวผันเราก็บอกแบบนี้แล้วก็พูดเลยว่าเป็นพี่บัวผันแต่สิ่งที่เจ้าภาพบอกเอ็มอ่ะเขาพูดกับเอ็มว่าบัวผันขอขึ้นก่อนมีอะไรเดี๋ยวจัดการเองเขาพูดกับเราแบบนี้อันนี้หนูไม่รู้นะพี่หนูไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนเขาบอกหนูมาแบบนี้หนูก็เลยเดินลง
อืม อืม
แล้วก็เจอเขายืนอยู่ข้างเวทีก็เดินสวนกันไปไม่ก็ไม่ได้มีการไหว้ใช่ค่ะไม่ได้ไหว้
อืม
ในความรู้สึกตอนนั้นคือโกรธ
วันนั้น งงอีกแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูร้องไปครึ่งชั่วโมงพี่เจ้าภาพจะจะว่ายังไงอ่ะเพราะว่าเราเขาดิวเรามาชั่วโมงครึ่ง
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วเพลงอ่ะมันรันยาวสมมติหนูจบไปครึ่งชั่วโมงแล้วหนูต้องมาเริ่มเพลงเร็วเลยอย่างเงี้ยคนก็จะงงหน่อย feel มันก็ไม่ได้
อืม อืม
หนูก็บอกพี่งั้นงั้นหนูไม่ร้องแล้วนะ
อืม
feel หนูไม่ได้หนูก็พูดกับเขาตรงๆเขาจะหักหนูก็ได้หักหมายถึงเจ้าภาพจะหักเงินหนูก็ได้หนูหนูไม่มี feel ต่อแล้ว
แล้วตอนที่บอกว่าให้เราพี่เขามันจะขึ้นให้เราหยุดร้องอ่ะแล้วเขาบอกว่าถ้าพี่เขาร้องเสร็จเราต้องขึ้นต่อไหมหรือว่า
เขาเขาบอกให้หนูลงมาก่อนเขาบอกแบบเนี้ย
แต่ยังไม่ได้แจ้งตารางกลับไปว่าต้องขึ้นต่อแต่เราก็แจ้งไปแล้วว่าเราไม่ขอร้องต่อแล้ว
อืม
ใช่
แต่จริงๆตอนตอนเราขึ้นโชว์คือเวลาเราเลยปะ
ใช่ค่ะเวลาเราสามวงค่ะเนยพรก่อนหนูแล้วก็เขา
อืม
เขาบอกเหตุผลว่าทำไมพี่ก็ถึงขึ้นมาตอนนั้น
ลงมาเลยเดี๋ยวจัดการเองค่ะ
อืม
หลายคนมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดมาจากคนกลางจากเจ้าภาพจากโบรกเกอร์อะไรหมดเลย มันเป็นประเด็น
คือหนูไม่ได้สาวความยาวเลยวันนั้นคนที่ไปดูหนูที่ที่ที่นอร์เวย์เขาก็ถามหนูว่าเกิดอะไรขึ้นหนูก็เล่าแบบนี้นะหนูเล่าแบบนี้ในรายการหนูก็เล่าแบบนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วอะพอเกิดเรื่องอะคนมารอดูเราอะเขาไม่ด่าเจ้าภาพหรอกอ่ะเยี่ยมร้องไม่ครบกูสาซื้อบัตรมาดูหนูโดนอยู่เหมือนกันวันนั้นหนูโดนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เอ็มรู้สึกไงว่าเราพูดในมุมของเราแต่หลายคนจับไปเป็นดราม่าว่าเราไปโทษทีไปแขวะพี่เขา
ได้เลยค่ะก็ก็แล้วก็ก็ก็แล้วแต่คนจะมองอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ตามนะ
อืม อืมหลังหลังจากที่มันเกิดเรื่องแล้วมันมีโอกาสได้คุยกันหรือได้
ไม่ได้มีค่ะไม่ได้
ทางนู้นเขาได้มีการติดต่อ
อ่าแล้วได้คุยกับ
เอ็มไม่คิดว่าจะได้เจอเขาเลยด้วยซ้ำหมายถึงใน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 ส่วนของงานของเราใช่เพราะว่าเราคนละสายกันเลยอะไรเงี้ย
หรือ อืม อืม อืม
แล้วแล้วพอมันเกิดเรื่องเราได้ติดต่อกับเจ้าภาพหรือโบรกเกอร์ที่ติดต่อเรามา
เราคุยกับเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพเป็นคนส่งคลิปมาให้เอ็มดูว่าเป็นแบบนี้นะเจ้าภาพยังเอ็มมาอยู่เลยค่ะ
อืม
หลังจากนี้เราจะต้องรับงานเราต้องมีกฎ
อืม
ระวังยังไง
ข้อแม้หรืออะไรกับเจ้าภาพชัดเจนขึ้นไหมจะได้ไม่ได้ เกิดปัญหา
คือวันนั้นหนูจะดื้อก็ได้พี่ว่าหนูไม่ลงอ่ะถูกป่ะวันนั้นเอาวันนี้ถ้าสมมติคนมองว่าหนูมันไม่เลิศเลยแบบ อี เอฟ อีกแล้วอะไรเงี้ย หนูจะไม่ลงก็ได้แต่ถ้าหนูดื้อ แต่หนูเลือกที่จะลงแล้วหนูถอยให้
เอาแสดงการที่เอ็มออกมาพูดเพื่อจะอธิบายคนที่มาด่าเราว่าเราไม่ทำงานงานไม่เต็มชั่วโมง
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูอยากบอกตรงนี้เพราะว่าถ้าหนูจะดื้อหนูจะอยู่ต่อก็ได้แต่ว่าหนูเลือกที่จะไม่มีปัญหาดีกว่าอ่ะมีปัญหาไม่อยากมีปัญหาแล้วทำไมมาโพสต์หนูก็ต้องมาแจ้งในส่วนของหนูใน YouTube ว่าหนูโดนแบบนี้คนจะได้ไม่ว่าหนู
อืม
เจอแบบนี้บ่อยไหม
ประมาณครั้งแรกค่ะ
อืมเอ็มรู้สึกว่าเหมือน
อืม
เดี๋ยว
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยเนอะ
ปีนี้ปีชงหรือเปล่าคะ
ไม่ตอนตอนตั๊กแตนกับจ๊ะก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันอันนี้เราก็ดูเป็นเหตุการณ์เดียวกัน
อืม
แต่ของเอ็มเกิด เราไปนอร์เวย์เดือนอะไรวะ ประมาณ สามเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
อ๋อนี่เกิดหลัง
จ้า
น่าจะหลังตอนเนอะตอน
หลังจากเคสตั๊กแตน
ค่ะ
ตอนช่วง
ก็เป็นช่วงที่เจอเรื่องแบบนี้รัวๆมัน
หวานหวาน
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบ
อย่างนี้มันอย่างนี้มันทำให้แบบเวลาไปโชว์กับจ๊ะเนี้ยเราต้องคุยงานว่าโชว์กี่ชั่วโมงเป๊ะไหมหรือว่ายังไงเพื่อที่จะไม่แบบว่าให้
ไม่มีแทรกคิวแล้วนะอะไร
พี่หนูกับจ๊ะทำงานด้วยกันมาหลายร้อยงาน
คนไปเมาต่อ
อืม
แล้วตัวหนูเองก็รับวงของหนูมาก็หลายงานเหมือนกันหนูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าครั้งที่แล้วหนูเคยไปเล่นที่เอ่อวัดทับกระดานหนูไปถึงสองทุ่มครึ่งมั้ง หนูขึ้นห้าทุ่มครึ่ง หนูก็ไม่เป็นไรใครจะขึ้นจะลงอะไรหนูก็ไม่ได้ว่าใคร
แสดงแสดงว่าปัญหาแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนอะในใน
ใช่มันมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง
เออ
ไปทำบุญไหม
เอาทำบุญ
ทำบุญสุดๆหนูหนูไม่รู้เหมือนกันนะหนูก็
ปีชงอะไรไหม
มีใครทักไหมว่าปีนี้จะบอกว่าจะให้ระวัง
ก็ทำเยอะนะ เขาก็บอกจะดังก็ไม่รู้ดังยังไง
ดัง
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นดังอีกเรื่องแล้วกัน
นี่ไงดังแล้วนี่
ไม่ทำบุญทำบุญค่ะ
มิตรที่มาของเราที่น้ำเพชรพูด้
ค่ะ โอ ย
เราอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นด้วย
สามเรื่องติดเลยนะ
ที่เดียวไม่ได้เจอกันบ่อยๆเป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ณวันนั้นแล้วมันดูแบบมันดูลุกราม
เออสาวสาวฮอตสาวฮอต
เรื่องน้ำเพชรมาก่อนเลย
อ่า
เรื่องน้ำเพชรหนึ่งน้ำเพชรส่งไม้ต่อ
อ่า
ยาวเลยสาม
อ่า
ก็ปกติค่ะหนูอ่ะไม่ได้แบบตัวหนูกับทางมิสแกรนด์ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะหนูก็ส่งเกือบทุกปีแต่ตัวที่น้องน้องน้องมาพูดวันนั้นน่ะน้องก็คงอยากจะแบบว่า
อืม
เออฉันฉัน set zero นะฉันพร้อมที่จะอยู่บ้านเธอมันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ของการประกวดไงถ้าหนูแบบว่าที่หนูมาเป็นนักข่าวเพราะหนูอยากเป็นดาราค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องไงมันก็
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยว
ต้องเอาให้ตรงประเด็นเลยอย่างเงี้ย
อยากมีอยากจะมีดาราเป็นหัว
ว้าย
สรุปก็คือไม่ตีกับบอสแน่นอน
ไม่ตีไม่ตีกับบอสนะคะน้ำพริกเต็มบ้านเลยค่ะ
ว้า
แล้วจริงเอ็มได้ได้โทรหาพี่ณวัฒน์บ้างไหมคะเพื่อเคลียร์ไม่ให้เข้าใจ
ไม่ต้องหาบอสเลย
ไม่ได้โทรเลยพี่ถ้าโทรไปแบบ คือวันนั้นหนูก็อยู่เฉยๆอะเอาพี่ลองดูดิหนูเฉยอีกแล้วอะหนูก็นั่งของหนูแบบอ่ะก็พูดสิก็พูด
หนูไม่หนูก็ประคับประคองให้แบบว่าก็มีแกนนะเนอะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เออแล้วเราได้คุยกับน้ำเพชรตอนหลังไปไหมหรือว่าตอนที่มันเกิดดราม่าแล้ว
ก็น้องก็นอยอยู่นะคะเราก็เลยถามว่าเอ้ยเป็นไงเดี๋ยวก็ผ่านไปน้องหนูว่าน้องอาจจะใช้คำไม่ถูกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจว่าไปก็ก็เราก็ไปเหยียบเวทีมิสแกรนด์ได้เหมือนเดิม
ใช้คำว่าไปเหยียบ
ใช่ใช่ใช่
สามารถส่ง
ส่งได้ยังโกอยู่เลยเอาจริงหนูไม่ได้ ไม่ได้ติดใจอะไรพี่เขาเลย แล้วหนูว่าพี่เขาก็ไม่ได้ติดใจเลยหนูค่ะ
แต่ติดใจคนอื่นแทน
ไม่รู้
เอมเอม
เนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
รู้สึกยังไงปี รู้สึกยังไงปีนี้คือเราฮอตเหลือเกิน ดวงเราพุ่งขนาดนี้
อย่าใช้คำว่า hot ธรรมดาใช้คำว่า hospital แล้วกันครับ
ทำไมอะยังไงผิดเหรอ
ก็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 โอเคนะคะ ก็น่าจะมีเพราะว่าน่าจะมาคู่กับพี่นาคค่ะทุกภาคเลย
เพราะว่าทุกภาคก็คือมาสัมภาษณ์ดราม่าตลอด
ก็เออก็ยังไม่มีมาชื่นชมเลยนะ
นี่ไงชื่นชม
ชื่นชม มีมีมีดราม่าตลอด แต่ไม่แต่สำหรับตัวเอ็มเอ็มไม่เรียกว่าดราม่าดีกว่าเออเหมือนแบบเออทุกคนให้ความสนใจเลย
โอเค
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่ง
ชอบจักรีนตอน